กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ
PP Story Hub สวัสดีค่ะ สำหรับเดือนตุลาคมของทุกๆปี จะมีหนึ่งเทศกาลที่ถือได้ว่าฮอตฮิตกันอย่างทั่วโลก นั่นก็คือเทศกาลฮาโลวีน ถือเป็นเทศกาลที่หลายๆคนรอคอยที่จะได้ร่วมกันทำกิจกรรมสนุกๆ เล่นเกมและแต่งตัวแฟนซีต่างๆ ถึงแม้ในประเทศไทยเรานั้น เทศกาลฮาโลวีนอาจจะไม่เป็นที่นิยมมากนัก แต่ก็มีบางสถานที่ที่ตกแต่งอยู่บ้าง เพื่อสร้างความสนุกสนานให้กับครอบครัวฝรั่งที่อยู่ในไทย สำหรับต่างประเทศนั้น เทศกาลฮาโลวีนถือว่าเป็นเทศกาลสำคัญที่คึกคักไม่แพ้กับคริสต์มาสเลยค่ะ วันนี้เราจะพาไปส่องเทศกาลฮาโลวีน 9 ประเทศทั่วโลกกันค่ะ จะน่าสนุกขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ประเทศแรกเลยนะคะ นั่นก็คือไอร์แลนด์ จุดเริ่มต้นของเทศกาลฮาโลวีนนั้นเกิดขึ้นจากประเทศไอร์แลนด์นี่เองค่ะ ซึ่งชาวไอร์แลนด์นั้นจะเฉลิมฉลองวันฮาโลวีนโดยการแต่งชุด costume เป็นภูตผีปีศาจแล้วเดินไปเคาะประตูตามบ้าน เพื่อเล่น Trick or Treat ขอขนมหรือลูกอมจากเพื่อนบ้านนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดปาร์ตี้และเล่นเกม โดยส่วนมากเกมที่นิยมนั้นก็คือเกม Snap Apple โดยผู้เล่นจะต้องพยายามกัดลูกแอปเปิลที่ถูกผูกเชือกและแขวนไว้บนต้นไม้นั่นเอง มากันที่ประเทศที่ 2 นั่นก็คือประเทศออสเตรีย ชาวออสเตรียนั้นจะตั้งน้ำและขนม และเปิดโคมไฟจุดเทียนไว้บนโต๊ะก่อนที่จะเข้านอน เชื่อกันว่าหากทำเช่นนั้นในคืนฮาโลวีน จะเป็นการต้อนรับดวงวิญญาณให้กลับมายังโลกอีกครั้ง ซึ่งช่วงเวลานี้แต่ละครอบครัวนั้นก็จะตกแต่งหลุมฝังศพของคนที่รักด้วยโคมไฟและพวงมาลา อีกทั้งยังสวดมนต์ส่งวิญญาณเพื่อรำลึกถึงผู้ที่จากไปแล้วด้วยค่ะ ประเทศที่ 3 ก็คือสหรัฐอเมริกา เทศกาลฮาโลวีนจะเป็นเทศกาลที่สนุกๆ ที่ทุกคนได้แต่งตัวแฟนซีกัน และออกไปปาร์ตี้เคาะประตูบ้านเพื่อเล่น Trick or Treat นอกจากนี้ยังมีการเดินพาเหรดกลางเมือง การประกวดชุดฮาโลวีนที่สร้างสรรค์และน่ากลัวสมจริง รวมไปถึงการทัวร์บ้านผีสิงอย่างบ้านของซาร่าวินเชสเตอร์ หรือเรือควีนมารีดาร์คฮาร์เบอร์ด้วยนะ ต่อกันที่ประเทศที่ 4 นั่นก็คือประเทศอังกฤษ ชาวอังกฤษจะใช้บีทรูทมาแกะสลักแทนฟักทอง และเรียกมันว่า punkies จากนั้นเด็กๆก็จะถือเจ้า punkie เดินไปแต่ละบ้านเพื่อขอเงิน แต่ในปัจจุบันเด็กๆชาวอังกฤษเริ่มหันมาเล่น Trick or Treat ตามแบบประเทศอื่นๆกันมากขึ้นแล้วค่ะ 5. ประเทศสกอตแลนด์ ในคืนวันฮาโลวีน เด็กๆชาวสกอตแลนด์จะถือตะเกียงฟักทองแล้วเดินไปรอบๆ เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย รวมถึงตั้งตะเกียงไว้ที่บ้านด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมที่ได้รับความนิยมนั่นก็คือ การรับแอปเปิลด้วยปาก แต่ภายหลังได้เปลี่ยนมาเป็นการคาบช้อนส้อม และปล่อยให้ปักกับแอปเปิลแทนค่ะ 6. ประเทศฝรั่งเศส ประเทศฝรั่งเศสนั้นเพิ่งจะเริ่มมีการเฉลิมฉลองวันฮาโลวีนเมื่อปี 1990 โดยจะแต่งกายเป็นภูตผีปีศาจแล้วเดินไปเคาะตามร้านเพื่อขอขนมหรือลูกอม ต่างจากประเทศอื่นๆที่ไปเคาะตามบ้านคนค่ะ 7. ประเทศเม็กซิโก กิจกรรมในวันฮาโลวีนที่ประเทศเม็กซิโกก็คือ การไปที่หลุมฝังศพของคนที่รัก แล้วไปปิกนิก รวมถึงจัดงานเฉลิมฉลองต่างๆ โดยเชื่อกันว่าวิญญาณของผู้ตายจะกลับไปบ้านของตัวเองในคืนวันฮาโลวีน คนในบ้านก็จะตกแต่งแท่นบูชาด้วยลูกอม ดอกไม้ รูปถ่าย และอาหารที่ผู้ตายชื่นชอบค่ะ ซึ่งเทศกาลนี้คล้ายๆกับภาพยนตร์การ์ตูนในเรื่องโคโค่ ถ้าใครอยากเห็นก็ลองไปหากันดูนะคะ 8. ประเทศโรมาเนีย ถือเป็นคืนที่พิเศษมากๆ เพราะในคืนวันฮาโลวีน ทุกคนจะมีโอกาสได้แต่งหน้าแต่งตัวจัดเต็มสำหรับการเข้าร่วมปาร์ตี้ที่ปราสาทต่างๆ ซึ่งเป็นปราสาทเก่าแก่ในยุคกลาง อายุหลายร้อยปีของโรมาเนียด้วย การจัดงานปาร์ตี้ฮาโลวีนในปราสาทนี้จะจำกัดคนเข้าร่วมเพียงไม่กี่ร้อยคนเท่านั้น สำหรับใครที่อยากไปก็ต้องจองคิวล่วงหน้ากันก่อนนะคะ 9. ประเทศฟิลิปปินส์ จากอิทธิพลที่ได้รับมาจากอเมริกานั้น ทำให้ประเทศฟิลิปปินส์ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีการเฉลิมฉลองวันฮาโลวีนเช่นเดียวกันค่ะ โดยพวกเขานั้นจะพากันไปแต่ละบ้านและร้องเพลงเกี่ยวกับจิตวิญญาณที่ติดอยู่ในนรก ขออาหารหรือเงินเพื่อแลกกับการที่พวกเขาไปร้องเพลงให้ฟัง แทนการเล่น trick or treat สำหรับ 9 ประเทศที่นำมาบอกเล่าในวันนี้ ต่างก็มีวิธีเฉลิมฉลองที่ทั้งคล้ายกันและแตกต่างกันออกไป แต่ส่วนมากจะเน้นไปที่การระลึกถึงคนที่จากไปเหมือนๆกันค่ะ นอกจากนี้ช่วงฮาโลวีนก็ยังถือเป็นช่วงเวลาพิเศษในการจัดปาร์ตี้อีกด้วย วันนี้ PP Story Hub ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ